ตอนนี้ก็น่าสิพอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะเราสิมาขุดข่าค่ะ แล้วก็เก็บใบมะขามไปใส่ต้มไก่เลยค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งกันขุดข่าค่ะ
ไปกัน ไปกันเลยค่ะ
ไปเบิ่งค่ะอีกแล้ว เก็บเปิดดู อันนี้คือกกข่าเด้อค่ะ เออต้นข่าที่เราจะเอาเราก็จะเอาประมาณสองสามหัวสี่หัวประมาณนี้นะคะ ฝนตกค่ะ เอ่อ ก็เลยเขียว มาเบิ่งวิธีการขุดเด้อ ลึกใช่ปะ โอ๊ย หักอีกแล้ว นี่เด้อค่ะได้แล้วอันนึง น้องก้าวถือไว้ เอาอีก นี่ค่ะ อันนี้เป็นวิธีนะคะเพราะว่า นี่เด้อค่ะ คือข่าที่เราขุดได้ ประมาณนี้ค่ะ เราก็อาจจะเอาไปใส่ต้มไก่แต่เราก็สิ ไปเก็บไอ้ใบมะขามก่อนค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
<laughs> ต่อไปเราก็สิมาเอาใบมะขามอ่อนเด้อค่ะ น่าสิได้โดดเอาค่ะเพราะมันสูง ก็โดดได้ค่ะ อืม น้อยๆกันอันยอดมันจะค่ะ ใส่ กิน นะ เดี๋ยวเอายอดมัน ใส่ให้มันสมนะคะ ใส่เอ่อ ใส่แกงเนาะ ตอนนี้ก็น่าสิพอแล้วค่ะ เราก็สิไป เอาไปใส่ต้มไก่ด้วยค่ะ ไปจ้าได้หลายอยู่บ่ ตอนนี้เราก็ เตรียมของเรียบร้อยแล้วเราก็สิไปต้มไก่กันค่ะ ไป
ไปกันเลยค่ะ
เราได้มาแล้วเราก็จะเอา มาล้างก่อนเลยค่ะ เอาขี้ดินออกก่อน เนยระวังมันจุ่มลง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำสอง ขี้ดินออกหลายเลยค่ะตอนนี้ เทออกเททิ้ง ถือจับเจือนะ น้ำสองลงเลย ล้างใบมะขามกันด้วยค่ะ ใบมะขามได้มาก็สิประมาณนี้
ช่างช่างช่างกริ๊งกริ๊ง
ใบมะขามได้มาก็สิประมาณนี้เลยค่ะ พอดีกำนึง นี่ ค่ะค่ะ คอยเอาไปปาดตอนจะเอาใส่ต้มไก่ด้วยค่ะ เอาไป ตอนนี้เราก็ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปต้มกันเลยค่ะบัดนี้
ไปกันเลยค่ะ
ไปห้ากะสิหั่นเลยค่ะ หั่น ข่าเป็น เว้นๆ แถวนี้ออกก่อน ปาดออก สำนี้ก็น่าสิหอมแล้วค่ะ ใส่ไปนี้ ไว้แต่ว่า เฮาสิล้างอีกเทื่อนึงเอาขี้ดินมาหลาย ปีน ใส่เลยบอกแม่
ใส่เลยแล้วก็ปรุงแล้วก็ไก่ลงน้ำเดือดเต็มที่แล้ว
โอเค มาเริ่มต้มไก่กันค่ะทุกคน อันดับแรกก็ใส่เอ่อ
ใบ
ใบมะกรูดกับค่ะ
ตะไคร้
เออใส่นี่ก่อน
ใส่ตะไคร้ ก้าเตรียมตะไคร้
เพื่อ ลดกลิ่นคาวไก่นะคะแล้วก็จะได้หอม เวลาเรากิน แล้วก็ตะไคร้ นี่ค่ะตะไคร้ เดือดแล้วก็ใส่ไก่เลยด้วยค่ะไก่ที่แม่เตรียมไว้ให้แล้ว ปรุงเลย ปรุงนะคะวันนี้ ก็สิใส่ <laughs> ผงวิเศษ เยอะเกินไปค่ะเทออกมาเด้อ รสดีค่ะ ประมาณนี้ค่ะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ
เอาสัตว์มาทำไม เอาเสียน้ำ น้ำ
แล้วก็ต้มปะไว้ประมาณ สองสาม นาทีค่ะเพราะว่าไฟเฮามันแห้งอยู่ ค่ะถ้าเบิ่งตอนมันสุกค่ะ
เอาขามาปิดนะ
ตอนนี้ต้มไก่ของเราก็สุกแล้วเด้อค่ะ เราสิมาเอาขึ้นแล้วก็ตักใส่ถ้วยไปกิน ร้อนๆเลยค่ะทุกคน มาตักใส่ถ้วยกันค่ะ แต่กินดีวะก็เอา มีตีน นี่เลยค่ะ หน้าตาต้มไก่ของเรา เป็นไงคะทุกคน เป็นตาแซ่บอยู่บ่ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย